ดราม่ากว่าดอร์ทมุนด์ไฮเดนไฮม์โกงตายคว้าแชมป์ลีกาสอง ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ถ้าเปรียบเป็นอาหารคงต้องบอกว่าอร่อยครบรส เพราะเกมนัดสุดท้ายมีอะไรให้ลุ้นมากมาย โดยเฉพาะการแย่งแชมป์ที่เรียกว่าดราม่าสุดๆ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์กลายเป็นเพียงพระรองไปอีกสมัย หลังทำตัวเองแท้ๆ ก่อนแข่งมีแต้มมากกว่า แต่ดันสะดุดขาทำได้แค่ไล่ตีเสมอไมนซ์สองประตูต่อสอง ซึ่งจริงๆ มันอาจเพียงพอหากผลการแข่งขันอีกคู่เป็นใจมากกว่านี้ ทว่าบาเยิร์นก็ยังเป็นบาเยิร์นวันยังค่ำเมื่อมีโอกาสหยิบยื่นเข้ามา พวกเขาไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอย จามานมูเซียล่า ดาวรุ่งวัยเพียง ยี่สิบ ปี เป็นฮีโร่ยิงประตูชัยนาทีที่ แปดสิบเก้า พาทีมคว้าแชมป์สมัยที่ สามสิบสาม และเป็นสมัยที่ สิบเอ็ด ติดต่อกัน ทว่าควันหลงลีกสูงสุดยังไม่ทันจางหาย ความเดือดของลีกรองก็เข้มข้นไม่แพ้กัน การแย่งตั๋วขึ้นชั้นของลีกาสอง พูดกันภาษาชาวบ้านบอกตามตรง ดราม่ายิ่งกว่าบุนเดสลีกาเสียอีก สถานการณ์ก่อนแข่งเกมนัดสุดท้าย ดาร์มสตัดคือทีมจ่าฝูงมี หกสิบเจ็ด คะแนน การันตีขึ้นชั้นแน่นอนแล้ว ส่วนอันดับสอง ไฮเดนไฮม์มี หกสิบสี่ แต้ม และฮัมบวร์กอันดับสามมี หกสิบสาม คะแนน ยังต้องชิงดำกันอยู่ โดยโควต้ามุ่งสู่ลีกสูงสุดแบ่งเป็นทีมแชมป์กับทีมรองแชมป์จะได้ขึ้นชั้นแบบอัตโนมัติ ส่วนอันดับสามต้องไปวัดดวงเล่นเกมเพย์ออฟกับทีมอันดับ สิบหก ของบุนเดสลีกา ซึ่งตอนนี้มีสตุตการ์ดยืนรออยู่ ในขณะที่ฮัมบวร์กทำได้ตามเป้าหมายของตัวเอง คือบุกไปชนะซานเฮาเซนหนึ่งประตูต่อศูนย์ โมเมนตัมหลังจบเกม คือพวกเขาเตรียมฉลองขึ้นชั้นเพราะผลอีกคู่ที่เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บไฮเดนไฮม์บุกไปตามหลังยาเลเกนบวกหนึ่งประตูต่อสอง นาทีนั้นแฟนบอลสิงห์เหนือต่างมั่นใจมากๆว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะคืนสู่ลีกสูงสุด หลังตกชั้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด พวกเขารวมถึงนักเตะและทีมสตาฟต่างวิ่งลงไปในสนามเพื่อฉลองความสำเร็จของสโมสร ทว่าที่สนามยานสตาดิโอนเลเกนบวกดันมีการต่อเวลาพิเศษนานถึง เก้า นาทีไฮเดนไฮที่ต้องการถึง สอง ประตูเพื่อพลิกชะตาของตัวเอง กลับทำสร้างปาฏิหาริย์ที่สุดเหลือเชื่อให้เกิดขึ้นจริง นาทีที่ เก้าสิบ ต่อเวลา สาม นาที ยานนิคคลาสเบนเทอร์ ยิงจุดโทษให้ทีมเยือนตามตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง เท่านั้นไม่พอ นาทีที่ เก้าสิบ ทดเวลาที่ เก้า ทิมควายไดส์หัวหอกดาวซันโวประจำทีมก็มาทำประตูชัยให้ไฮเดนไฮพลิกแซงชนะยานเลเกนบวก สาม ประตูต่อ สอง ได้แบบเหลือเชื่อ ไฮเดนไฮจากที่กำลังมือเปล่ากลายเป็นได้ สาม คะแนนทำให้มีเพิ่มเป็น หกสิบเจ็ด แต้ม พวกเขาไม่ได้แซงฮัมบลูคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาเท่านั้นทว่าผลคู่ดามสตาร์ที่บุกไปแพ้กอยเทอร์เฟือร์ศูนย์ประตูต่อสี่ ส่งผลให้ไฮเดนไฮกลายเป็นทีมแชมป์ลีกาสองฤดูกาลนี้ไปเฉยเลย เพราะทั้งสองทีมมี หกสิบเจ็ด คะแนนเท่ากัน แต่ไฮเดนไฮมีประตูได้เสียที่ดีกว่า พวกเขาบวก สามสิบเอ็ด ส่วนดามสตัดบวกแค่ สิบเจ็ด ประตูเท่านั้น สิ่งสำคัญกว่าการได้แชมป์ลีกรอง ก็คือการก้าวขึ้นไปเล่นในบุนเดสลีกาครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร นับตั้งแต่ก่อตั้งทีมกันมาเมื่อปี หนึ่งแปดสี่หก โดยไฮเดนไฮเคยใกล้เคียงที่สุดในปี สองพั พันยี่สิบ ที่เพย์ออฟแพ้แวร์เดอร์เบรเมนไปด้วยกฎประตูทีมเยือนหลัง สอง นัดเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง เรื่องราวของฟังสมิธเฮดโค้ชคนเก่งของทีมก็ราวกับเทพนิยายกุนซือวัย สี่สิบเก้า ปีเข้ามาคุมไฮเดนไฮม์ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด อยู่คุมทีมยาวนานถึง สิบหก ปี จากทีมระดับดิวิชั่นห้าค่อยๆ พาทีมไต่ระดับขึ้นมาทีละนิดจนในที่สุดก็ก้าวขึ้นไปเล่นในบุนเดสลีกา กุนซือวัย สี่สิบเก้า ปีไม่ต่างจากฮีโร่ของสโมสร หลังพาทีมขึ้นสู่ลีกสูงสุด เขาถูกถามว่าไฮเดนไฮม์ควรสร้างรูปปั้นเขาไว้ตรงไหน ฟังชมิดตอบกลับแบบติดตลกว่าไม่มีตรงไหนเลย เพราะคงมีคนมาฉี่รดมันในสักวันหนึ่ง และผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย เมืองเล็กๆที่มีประชากรราวๆ ห้าหมื่น คน มีสนามเหย้าที่ชื่อฟอร์ดอารีนาที่มีความจุเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นั่ง หรือ หนึ่งในห้าเท่าของอาลีอันอารีนาหลังเหย้าของบาเยิร์น มิวนิคไม่เคยมีใครตั้งความหวังว่าสักวันจะได้เล่นในบุนเดสลีกา ในไฮเดนไฮม์ไม่มีใครพูดถึงบุนเดสลีกาเลย ฝั่งชมิดเคยกล่าวไว้เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อน จากเป้าหมายที่ไกลเกินตัว แต่เวลานี้ชมิดและไฮเดนไฮม์ทำความฝันที่น่าเหลือเชื่อให้กลายเป็นจริง เรื่องราวของพวกเขากำลังถูกกล่าวถึงไปทั่วโลก